เฟิร์สฉันว่านายเล่นนานเกินไปแล้วนะให้ฉันเล่นด้วยดิ
เออเดี๋ยวหน่อยดีเจขอเล่นแป๊บนึง เอ้ยเริ่มเบื่ออ่ะกลับบ้านดีกว่า
เอ้า เฮ้ยเฟิร์สนายถือน้องบองของเราไปด้วย
ทำไมฮะนายไม่พอใจอะไรฉันขอเล่นแค่หนึ่งวันก็พอแล้วเนี่ยฮะเดี๋ยวก็
นี่เจ้าบอง เจ้าบอง เสียงไม่ดังพอเหรอ นี่
พี่เจนายอยู่ไหมพี่เจ
อ่ะอยู่มาเข้าบ้าน
โอเคขอบคุณมากวันนี้ฉันจะมาเล่นบ้านนายน่ะ
โอ้ มา
อันนี้มันอะไรอ่ะ
นี่คือน้องบองที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้
ว้าวนายมีด้วยเหรอ
ใช่
ฉันขอเล่นได้ไหม
ได้
แต่ทำไมมันไม่มีเสียงอ่ะ
อ๋อเราลืมใส่ถ่านอะ
ไม่เป็นไรไม่ใส่ถ่านก็เล่นได้ แค่ยกไปยกมาแค่นี้แหละ งั้นเดี๋ยวฉันค่อยซื้อถ่านมาใส่ให้แล้วกันนะ
โอเคได้เลย ดูทีวีหน่อย เฟิร์สฉันว่านายเล่นนานเกินไปแล้วนะให้ฉันเล่นด้วยดิ
เออเดี๋ยวหน่อยดีเจขอเล่นแป๊บนึง เอ้ยเริ่มเบื่ออ่ะกลับบ้านดีกว่า
เอ้า เฮ้ยเฟิร์สนายถือน้องบองของเราไปด้วย
เอ้าฉันขอกลับไปเล่นที่บ้านได้มั้ยล่ะ ใส่ถ่านให้มันเล่นสนุกกว่านี้
เฟิร์ส เอาคืนมา เอ้ย
เฮ้ยทำไม ฉันขอเล่นจนพอใจได้มั้ยล่ะฮะทำไมฮะนายไม่พอใจอะไรฉันขอเล่นแค่หนึ่งวันก็พอแล้วเนี่ยฮะเดี๋ยวก็ ไปเลย
ไอ้เพื่อนใจร้าย คอยดู กรรมตามสนองแน่
ในที่สุด ฉันก็ได้น้องบองมันเล่น บ้านนายน่ะของเล่นเยอะนักใช่ไหม ฉันจะมาเอาทุกวันเลย
เพื่อนๆครับการขโมยของของเพื่อนหรืออะไรของเพื่อนเนี่ย หรืออะไรของคนอื่นเนี่ยเราห้ามขโมยนะครับมันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง เดอะ เฟิส สตอรี่ ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย